สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามผมและโคมคานะครับ นั่นนะ มาถึงนะช่างบอกว่าไลฟ์อีกแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวให้พี่ๆทุกท่านได้ดูหน่อยวันนี้อัปเดตนิดนึงวันนี้รื้อนะครับนะฮะคอนเทนต์ขึ้นไปเลยว่ารื้อนะครับ ตอนแรกนะครับนี่อย่างนี้ ผมตอนแรกผมบอกให้ทางช่างเนี่ย ทำ4 เมตรนะครับทำรางกินเนี่ย4 เมตรแต่ผมดูไปแล้วมันใหญ่เกินไปมันยาวเกินไปนะครับใหญ่เกินไปแล้วก็ยาวเกินไปผมเลยลดลงนะนี่ก็รื้อเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ รื้อเรียบร้อยไปแล้วก็เอาแค่2 เมตรพอครับเนี่ยฮะ เอาแค่2 เมตรพอนะครับเนี่ย นะครับเอาแค่2 เมตรพอ นะครับ ก็เอาแค่2 เมตรแล้วก็กว้างตอนแรกผมบอกเขาไว้ว่าจะเอา80 เซนเพิ่งมาเปลี่ยนวันนี้ครับเอาเมตรหนึ่งเท่าเดิม พอดีโทรไปหาพี่เต้ยนะครับต้องตาควายงามมานะครับพี่เต้ยต้องตาควายงามบอกว่าเวลาควายมันกินเนี่ย มันชอบสะบัดนะครับมันชอบสะบัดก็เลยเอา1 เมตรเหมือนเดิมนะครับนะฮะเนี่ยก็ อันนี้เอา2 เมตรใช่ไหมไหน2 เมตร2 เมตรดูหน่อยหน่อยสิ2 เมตรเอ้า2 เมตรอยู่ตรงนี้เหรอเอ้า
ครับ
แล้วอันนั้นน่ะเสาต้นนั้นนะ
2 เมตรเท่ากัน
อยู่ระยะเท่ากันไหม
ครับ
นี่อ๋อเอาเสาระยะเท่ากันใช่ไหม เอ๊ะมันจะไม่ถึง2 เมตรเลยดิ อ๋อมันถึงไหม
ถ้าเราเท่ากันมันไม่ถึง2 เมตร ประมาณเมตร90วัดดูคือมัน
มันต้องเอาเสาตรงกันอ่ะเอาแล้วทำไมอันนั้นมันไม่ถึง2 เมตรอ่ะ
center นะ
อ๋อมันมีนี่ด้วย
center
อ๋อมันเป็น center นั่นนะ เห็นไหมเนี่ยผมบอกแล้วว่าจบจาก เป็นตอนเกิดที่สวิตโตที่ปรากนะฮะก็เป็น center ด้วยต้องใช้คำว่า center 2 เมตรไหม โอเคนั่นก็ต้องเอาเท่ากันละมั้ง ต้องเอาเสาชนกันนะ โอเคแล้วข้างนอกเมตรหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกครับ เนี่ยฮะผมเปลี่ยนแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่า สวัสดีคุณชัดชาออนด้วยนะเข้ามาแล้วนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนี่ย ไอตรง พี่ๆหลายท่านบอกไว้ว่านะครับ ผมไม่เข้าใจถ้าผมลืมถามเหตุผลเหมือนกันนะครับถ้าใครรู้บอกผมทีนะครับว่าเนี่ยเขาจะเอารางอาหารไว้ฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วคอกต่อไปอ่ะก็เอารางอาหารชิดไว้ฝั่งนี้เท่ากับว่าเป็นคู่กันเท่ากับว่าเป็นคู่กันแบบนี้นะครับคอกต่อไปนะฮะระยะ2 เมตรเนี่ยเขาก็จะเอาวางรางอาหารไว้ฝั่งนี้แล้วก็วางรางอาหารไว้ฝั่งนี้นะครับเพื่อเอาชิดกัน ให้ทำเป็นให้เหมือนแบบว่าอารมณ์ว่าเป็นแผงเดียวกันแต่ตัวผมเองอ่ะผมทำแบบอันนี้หนึ่งแล้วก็มีที่เข้าแล้วก็ไปนู้นหนึ่งคือไม่เอาชิดกันแต่ผมอยากรู้นะ ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับอันนี้ผมก็นะครับอันนี้ผม วันนี้เพิ่ง เนี่ยฮะทำไว้4 เมตรก็รื้อเรียบร้อยนะฮะรื้อนะฮะไม่ใช่อัวนะรื้อนะครับก็ เนี่ยอันนี้ก็รื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับรื้อละนะครับรื้อละ นะครับ แล้วก็เฮ้ยเจาะเลยเหรอเจาะปูนได้เหรอ เจาะเลยเหรอ โอ้โห นี่ฮะ เจาะปูนลงไปเลย ทำไมไม่เหมือนกันทุกอัน ทำไมไม่เหมือนกันทุกอัน คือไง นะครับคุณชาจาออนคือไงครับทำไมไม่เหมือนกันทุกอันก็เดี๋ยวเหมือนกันทุกอันเพราะจาก4เมตรนี่นะครับจะลดจะย่นเหลือ2เมตรทั้งหมดแล้วเพราะ4เมตรมันใหญ่เกินไป มันดูอลังการงานสร้างเกินไปนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะตั้งเสาเหลือแค่2เมตรนะครับแล้วก็ความกว้างของรางอาหารของผมเนี่ย ผมใช้1เมตรนะครับเพราะ4เมตรเนี่ยมันเยอะเกินไป นะครับตอนแรกผมตั้งเอาสวยมันจะตั้ง3เมตรถ้าตั้ง3เมตรเพราะระยะเสาผมอะมันแค่2เมตรใช่ไหมฮะถ้าผมตั้ง3เมตรมันก็จะมาตั้งอยู่ตรงนี้ มันก็จะไม่ตรงกับข้างหลังมันจะทำให้ไม่สวย นี่ฮะดึงเส้นเอ็นกันอยู่ นี่งานผมนี่เอาแบบนี้เลยนะครับ นี่ก่อสร้างตึกได้เลยนะครับ ผมก็เนี่ย แต่ผมก็จะพยายามทำเนี่ย ใครมีพี่ท่านใดรู้บอกผมหน่อยนะเอาจริงๆนะเขาสร้าง ไอ้ที่กินอาหารน่ะทำไมต้องสร้างมีเล้า1กับเล้า2ทำไมต้องสร้างติดกันนะครับทำไมต้องสร้างติดกันผมอยากรู้จริงๆเลยแต่ผมไม่ได้สร้างติดนะครับนี่ เดี๋ยวตั้งหน่อย เอ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่าวันเนี้ย อ๋อเราตั้งเสา นี่เราตั้งเสาอีกนานไหม หรอ เอ๊ะ ทำเลยใช่ไหม และอันนู้นคือตั้งเสร็จแล้ว อ๋อ เอาตัดออกไม่ให้ตั้งเสร็จแล้วไม่ใช่เลยหรอกอยากที่จะให้อะไรรู้ป่ะลองตั้งไอ้ตัวนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมอยากจะรู้ระยะว่า2 เมตรอ่ะ มันเป็นไงบ้าง นะ มันเป็นไงบ้าง เฮ้ยแล้วไม้นั้นเราเอามาเรามาแผ่นละกี่เมตรอะ ไม้ที่เราซื้อมา2 เมตรพอดีป่ะ อ๋องี้ก็แจ๋วดิ2 เมตรพอดีก็สวยดิใช่ป่ะไม้นั้นผมซื้อไม้นี่ครับผมซื้อไม้ฝามานะครับกองนี้ก็3 ยกนะครับ3 ยกนี่ตกประมาณ 10,000 บาทนะฮะกองนี้นะครับแล้วก็ซื้อเสามาเก็บไว้เนี่ยฮะต้นละ 1,200นะครับนี่ต้นละ 1,200 ต้นใหญ่มากนะครับ ส่วนนั้นรถผมเพิ่งซื้อมานะครับ GLE ดีเซลหาไม่มีในตลาดแน่นอนนะครับแต่วันนี้ตอนแรกว่า จะซื้อมาขายนี่นะครับแต่ว่าเอาไว้พ่อผมใช้ก่อนนะครับ GLC Coupe เดี๋ยวดูก่อนเอ้ย GLE Coupe ป้ายแดง6 ล้านกว่านะครับ นี่หล่อจัด ไม่มีในตลาดปีหนึ่งจะหาได้คันหนึ่งหรือเปล่าดีเซล ปีหนึ่งไม่มี2 ปีน่าจะ2 ปีคันอ่ะอย่างเงี้ยครับเป็นไงฮะหล่อไหมฮะ GLE ดีเซลนะครับใครไม่มีผมมีนะครับ ในตลาดประเทศไทยแวะขออนุญาตแวะโชว์ก่อนนะครับว่าผมมีแต่เอามาให้พ่อใช้นะครับเดี๋ยวถ้าพ่อเบื่อเดี๋ยวจะขายนะครับใครรอได้เลยนะนี่ครับเดี๋ยว นี่ก็กำลังเจาะเสาอยู่นะครับ นี่ก็พยายามต้องบอกพี่ๆช่างนะครับว่า ขอให้ใช้น็อตนะครับ นี่ เราจะพยายามใช้น็อตนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าใช้ตะปูเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้ เกิด ตะปูทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวควายมาเหยียบนะครับ นี่ฮะ นี่กำลัง เปลี่ยนแปลงอยู่หรืออยู่เดี๋ยวนี้อยากจะไปดูฝายน้ำหน่อยนะครับฝายน้ำว่าเป็นไงบ้างนะครับว่าน้ำเนี่ยตอนนี้ที่เขาทำเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่อีกประมาณนานไหมอ่ะอีกกี่นาทีน่าจะตั้งตรงนี้เสร็จอ่ะ นานอยู่ใช่ไหม เอาไปชั่วโมงนะไม่5 นาทีไม่เสร็จเนาะอ๋อไม่เสร็จเพราะว่า โอเคเอาเลยลุยเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่นี่ครับ เดี๋ยวเดินออกจากนี่ก่อนเสียงสว่านดัง เดี๋ยวผมจะพาไปดู ออฟฟิศผมก่อนนะครับออฟฟิศที่มีห้องนอน บอกเลยว่าออฟฟิศที่มีห้องนอนนะฮะว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับนี่ฮะ นี่ ออฟฟิศที่มีห้องนอนของผมตอนนี้นี่ กำลัง ถึงนี่แล้วเมื่อวานนี้ช่างนะครับ ช่างมุงหลังคามานะครับ หลังคาไม่ได้ชีทแบบลอนสแนปนะครับเดี๋ยวมามุงเสร็จแล้วจะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ฮะ นี่ จริงๆได้ฉาบเรียบร้อยหมดแล้วนะ ฉาบอย่างดีนะฮะเฮียสันทำให้อย่างดีเลยแต่ผมต้องการมุงลอนสแนปก็ เด้งออกมาแล้วก็ เด้งเหล็กออกมาแล้วก็ไว้สำหรับปูลอนสแนปนะครับอ่ะนะครับวันนี้ก็ลื้อไปอีกอย่างนะครับวันนี้ลื้อไปอีกอย่าง นี่เดี๋ยวพาไปดู ตอนแรกผมตั้งใจทำที่ ใครอยากกินกะเพราไก่บ้านบ้างครับหรือต้มยำไก่บ้านบ้างนะฮะ เล่นเลยไหมฮะนี่เล่นเลยไหมฮะ แจ๋วเลยนะฮะที่บ้านผมเล่นได้นะครับนี่ ตอนแรกจะทำที่อาบน้ำควายอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมบอกให้รื้อแล้ว เนี่ยฮะจะทำที่อาบน้ำควายอยู่ตรงนี้นะครับจริงๆตั้งเอ็นตั้งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่เอาดีกว่านะครับ ผมกลัวทางน้ำมันคือตอนแรกอ่ะผมกะแบบประหยัดหน่อยไงมันอยู่ในร่มนะครับมันอยู่ในร่มต้นไม้ก็กะว่าจะไม่สร้าง หลังคานะครับแต่ไม่เอาดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาตรงนี้นี่ โอ้แต่ร้อนแน่เลยดำมันเนี่ยโอ้ นี่เดี๋ยวพาพี่ๆเดี๋ยวพา พี่ๆไปดูนะฮะ ว่าดำแล้วเนี่ยบอกตรง นะครับ นี่ออกไปเลื่อยไม้มาเต็มเลย นี่เลื่อยไม้มาเพิ่มเดี๋ยวพาไปดูไม้ผมนะครับนี่ฮะ นี่ครับ จะเอามาสร้างตรงนี้แทนนะครับ จะเอามาเป็นที่อาบน้ำควายจะอยู่ตรงนี้แทนเดี๋ยวพาพี่ๆไปดู ไม้ผมดีกว่านะครับ ไปเลื่อยต้นยูคาลิปมาต้นเท่าโอ่งนะครับ40-50 ปีนะครับไปขออาแปะมาแปะมีเยอะนะครับ แปะที่แปะบอกว่าเดี๋ยวกูจะรอขำมึงเจ๊งแน่นอนนะครับ <laughs> <laughs> เลี้ยงควายเจ๊งแน่นอนนี่ครับ ไปเรื่อยมานะครับนี่ โอ้หน้าห้า เต็มนะครับ หน้าห้านิ้วครึ่งหรือ2 นิ้วเนี่ย นี่ฮะ ยาว5 เมตรเพียบ นะนี่เลย นี่หน้า2หน้า3มี นะครับนี่มี นี่ฮะ เพิ่งไปเรื่อยมา ต้นเท่าโอ่งอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูฝายน้ำก่อนดีกว่า เดินไปร้อนๆเนี่ยฮะเดี๋ยวจะผ่านที่ที่ผมจะทำบ้านด้วยนะครับ นะตอนนี้ นะครับ เมียผมเขาอยากมาอยู่ที่นี่มากนะครับเขาบอกว่าอยากจะมาอยู่ดูวัวดูควายที่นี่มากผมก็เลยต้องแบบอยากจัดการให้นะครับ <laughs> นี่ฮะ ที่ผมจะทำบ้าน ก็เนี่ยฮะอยู่บนเนินนี้แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นน้ำนะครับตรงนั้นเป็นน้ำที่ เกี่ยวไว้แล้วเคยมาไลฟ์ให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู วัวนั่นก็วัวที่มีอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เท่อะไรมากมายนะครับเป็นวัวที่เลี้ยงแบบว่าไม่ได้แบบเป็นสวยงามเลี้ยงไว้ดูเล่นนะเพราะผมชอบวัวนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนมีวัว200-300 ตัวนะครับก็ขายวัวทั้งหมดแล้วก็ส่งควายเรียนไปเรียบร้อยนะครับ ปัจจุบันก็มาเป็นแบบนี้นะครับนะนี่ฮะ นี่ น่ารักตัวนั้นวันนั้นใครเห็นในไลฟ์ไหมครับวันนั้นตัวนั้นเพิ่งออกนะฮะนะฮะใครเห็นไหมฮะ ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วนะฮะตัวนั้น ตอนนั้นวันนั้นเพิ่งออกนะครับใครเห็นไหมฮะนั่นนะฮะ น่าตัวนั้นนะฮะตัวน้อยตัวน้อยนะตัวน้อยตัวน้อยวันนั้นเพิ่งออกนะครับ ที่ผมไลฟ์ให้ดูว่าเพิ่งออกสดๆเลย นี่ครับเดี๋ยวมาดูอ้าวใครมาอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูฝายน้ำหน่อยนะครับ ร้อนเลยเดินมานะครับ ร้อนมาก นี่ เอ้าเอ๊ะใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ย นะครับ เขายังมาทำอะไรอยู่เนี่ยว่าหมดแล้ว หมากัดปะเนี่ย โห อ้าวน้องวาน เล่นน้ำโธ่ตอนแรกเฮียสวัสดีค่ะตอนแรกเฮียก็ว่าจะมาเล่นน้ำเนี่ยเห็นไหมน้ำใสไหมอะ สะอาดไหมลูก อุ่นด้วยโหเนี่ยน่าเล่นสุดๆเลยอะ เนี่ย คราวที่แล้วเฮียเอากางเกงขาสั้นมาเฮียก็ว่าจะมาเล่นนี่แหละอุ้ยน้ำมันไหลแรงเหมือนกันนะเนี่ยน้ำเยอะนะเนี่ย นี่น้ำเยอะนะเนี่ย นี่ฮะดูฮะน้ำเยอะเลยครับ นะเนี่ยฮะนี่คือฝายที่ผมทำไว้เอ้ช่วงนี้ฝนมันตกเหรอทำไมน้ำมันไหลเยอะจังอะ
กันน้ำกันน้ำ
อ๋อ นี่ครับน้ำขึ้นมาเยอะเลยอ่ะหนูต้องยืนตรงนู้นให้พี่ให้อย่าให้กูให้พี่เอ็กดูลูกพี่เอ็กก็พอแล้วลูกนี่ฮะประมาณเมตรหนึ่งน่าจะได้ไหมอุ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย ถึงเมตรเราไม่ถึงเราประมาณ80 เซน ถึงไหมลูก นี่ฮะก็บอกว่าน้ำก็เวลากั้นเสร็จน้ำก็โอ้โหขึ้นไปยาวเลยนะครับขึ้นไปยาวเลยนี่เป็นไงวิวทิวทัศน์ ลงมาใช่ไหมวันนี้กูไม่ได้เอาไอ้นี่มาสิ ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาแต่คราวเดียวเอามานี่ครับดูวิวฮะฝั่งตรงข้ามบรรยากาศนี่ถ้ามีโต๊ะมานั่งนี่แบบ ปิกนิกนี่ผมบอกเลยนะครับมีโต๊ะมานั่งกาแฟ ผมบอกเลยว่าแจ๋วเลยนะฮะแจ๋วเลย นี่ฮะ นี่ครับดูน้ำไหล น้ำสะอาดมากน้ำใสมากๆครับ นี่ฮะมีปลาด้วยนะฮะนี่ขนาดว่ายๆอยู่ยังมีปลาเลยซื้อปลามาปล่อยดีไหมเนี่ย โหดูหมา มันว่ายเพลินเลย โอ้ย เดี๋ยวคราวหน้ากูมาว่ายน้ำเนี่ย แจ๋วเลยอะ วานแล้วถ้าเกิดขึ้นไปตรงนู้นมันสูงประมาณขนาดไหนลูก อ๋อนั่นนะ นะครับ ก็ถือว่าลึกใช้ได้เหมือนกันนะ โอ้มีช่วงจังหวะลึกด้วยเนี่ยฮะบอกเลยครับเห็นไหมฮะ นี่ครับกั้นน้ำกั้นฝายไว้สำหรับ ควายนะครับเนี่ยฮะ ดูมีปลานะครับ เดี๋ยวปลามาปล่อยดีกว่านะครับ มันจะอยู่ให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนี่ฮะ กันไว้เรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมบอกครับตอนแรกผมก็เอากอไผ่ไว้เป็นกำแพงนะครับเอากอไผ่ไว้เป็นกำแพงแบบนี้เลย นะครับเอากอไผ่ไว้เป็นกำแพงแล้วก็ตอกหมุดนะครับทาง คนงานที่บ้านนะครับก็ทำให้นะครับป้าบอกให้คนงานที่บ้านมาทำนะครับก็ตอกหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะครับตอกหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็เนี่ยปูไม่ใช่แค่4แถวนะมีด้านล่างอีกพอน้ำเซาะพังไปแล้วรอบนึงน้ำมาเข้าทางฝั่งนี้นะฮะพังไปหน่อยนึงพังไปก็เลยเติมเข้าตรงนี้เลยเติมเข้าอีก นะครับมันไม่ใช่แค่4แถวนะครับมันบอกเลยว่าเติมไปประมาณสักต้องมี 6-7 แถวอะครับข้างบนอย่างเงี้ย4นะครับฝั่งล่างตรงนั้นเนี่ยอีก1แล้วฝั่งเนี้ยมาอีก3นะครับนะฮะเติมไปเยอะนะครับเติมไปเยอะเลยนะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับในบ้านรักควายใบคมคานะครับนี่ฮะเล่นน้ำเพลิน นะครับผมบอกเลยเพลิน นี่ฮะก็พามาดูที่ ฝายนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ น่าจะจบแล้วโอ้โหแต่แบบอยากเล่นมากเลยอ่ะป่ะ อยากเล่นมากเลยอ่ะ ไม่รู้พูดอะไรนะครับ โดดน้ำเล่นได้เลยอ่ะเพลินเพลิน เพลิน นะฮะไม่ได้เตรียมชุดเชิ้ตมาเอาเป็นว่าวันนี้ขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วเดี๋ยวว่างๆใครอยากมาเล่นน้ำเชิญนะฮะโทรหาผมได้นะครับมาเล่นได้นะมาเที่ยวได้นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ